ชาวเน็ตไทยไวมากนะพูดเลย
อืมใช่แต่ว่าตัวย่อนี้เนี่ยไม่ได้มาจากในรายการนะคะโดนกระแสดราม่าแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะหลังจากที่ช่อง YouTube ของนางเอกสาวใหม่ดาวิกาปล่อยคลิปนางเอกแก๊งมอม้าชาเลนจ์นะคะตอบคำถามสุดลับโดยประเด็นเนี่ยเริ่มมาจากคำถามของมาร์กี้ค่ะที่ถูกถามว่าเคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุดแล้วก็ไม่ขอร่วมงานด้วยอีกซึ่งเธอนะคะก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตค่ะบอกว่ามีแค่คนเดียวเขาเนี่ยเคยพูดกับฉันว่าคอยดูว่าใครจะอยู่ในวงการนี้ได้นานกว่ากันพูดแบบไม่มีใครอยู่ในในห้องด้วยนะคือเพราะว่านั่งคุยกันในห้องเนี่ยแค่สองคนแต่ฉันอัดเสียงไว้ทุกคนฟังเสียงแล้วถึงกับซูดปากบอกโอ้ my gosh นะคะ ยังรวมไปถึงเรื่องที่ทุกคนเนี่ยเคยโดนกันซีนจากคนคนเดียวกันค่ะก็ทำเอาหลายคนเนี่ยหูผึ่งนะคะแล้วก็พากันด่าว่านักแสดงคนดังกล่าวเนี่ยคือใครจนเป็นดราม่าที่บางกลุ่มเนี่ยก็มองว่าจะสร้างประเด็นให้คนตามสืบกันทำไมทั้งที่เรื่องเนี่ยมันก็ผ่านมานานแล้วยังมีการอัดเสียงนะคะที่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ผิดหวังที่แก๊งนางเอกเนี่ยนั่งนินทากันสนุกปากรวมไปถึงเรื่องของการคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาด้วย ขณะที่อีกกลุ่มนะคะก็มองว่ามันก็เป็นแค่คอนเทนต์แหละสนุกสนุกนะคะจะดราม่ากันทำไมซึ่งคนที่โดนทัวร์ลงหนักที่สุดเลยก็คือสาวใหม่ดาวิกาเจ้าของรายการนั่นเองค่ะ แม้จะยังไม่มีการบอกอักษรย่อใดๆนะคะแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็มองว่าหลังพูดออกมาแล้วเนี่ยก็กระทบถึงบุคคลที่สามอยู่ดีงานนี้ก็ร้อนไปถึงใหม่นะคะที่ออกมาโพสต์อธิบายผ่านทาง Twitter แบบรัวๆแล้วก็ออกการตัดพ้อค่ะบอกว่าติเพื่อก่อได้แต่อย่าติเพื่อความเกลียดชังโดยระบุข้อความว่าทุกคนคอนเทนต์นี้มันสนุกสนุกนะเป็นการแชร์ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาแล้ววันนี้เราก็มองกลับไป มันก็เป็นบทเรียนทุกวันนี้เราเดินต่ออย่างมีความสุขเราก็มาเล่าด้วยรอยยิ้มดังนั้นทุกคนเดาได้เผือกได้เพื่อความบันเทิงแต่จะไม่ confirm และจะไม่บอกว่าเป็นใครนะคะไม่มีดราม่าใดๆแล้วก็ไม่สร้างดราม่าด้วยนะถ้าดาวิทำให้ใครไม่พอใจดาวิขอโทษนะคะและจะพัฒนาปรับปรุงคอนเทนต์ตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าใครชอบความสนุกสนานแบบเพื่อนๆดาวิก็จะชวนเพื่อนมาทำอีกครับ และล่าสุดนะคะเธอก็ขอจบดราม่าทั้งหมดค่ะด้วยการโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าดาวิขอโทษกับคอนเทนต์นี้จริงๆค่ะดาวิจะนำไปเป็นบทเรียนแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็จะเลิกทำคอนเทนต์นี้ถ้าใครไม่พอใจรบกวนว่าแล้วก็ติที่ดาวิคนเดียวนะคะและหยุดโยงหยุดคิดกันไปเองนะคะสุดท้ายนี้ดาวิขอบคุณสำหรับคนที่เข้าใจก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะจบลงตรงที่สาวใหม่ออกมาขอโทษหรือเปล่าค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ